เขาคนดำแต่คนดำใจดีเยอะนะ บิลาล ก็เป็นคนนิโกรคนผิวดำ เคยเป็นทาส ถูกทรมานถูกอะไรมาสารพัดเลยจนกระทั่งมารับอิสลาม แล้วก็ถูกซื้อปล่อยตัวให้เป็นไทยไปอยู่กับนบี นบีบอกไปเรียกบิลาลมา คนนู้นก็อยากอาซานคนนี้ก็อยากอาซานอยากได้รับเกียรติแต่นบีไม่ไปเรียกบิลาลมา บิลาลถึงแม้ว่าจะอดีตเคยเป็นทาสเป็นคนดำดูไม่สง่าผ่าเผยแต่นบีให้บิลาลทำหน้าที่อาซานเป็นมุฮัสซินทำไมอ่ะ ว่าฮัวอันดาซาตันมินกะเพราะบิลาลเป็นคนที่เสียงก้องเสียงกังวานกับเจ้า ไม่ใช่อยากได้ หน้าที่อาซานเสียงแอะ โอ้โห เสียงอย่างนี้นะอยากอาซาน เพราะงั้นใครที่อาจจะอาซานนบีก็จะดูว่าเหมาะสมไหมบิลาลเป็นคนที่เสียงก้องเสียงกังวานนบีก็เลยให้บิลาลอาซานทำหน้าที่อาซานได้รับเกียรติ แล้วเมื่อกี้นี้ ใครคือผู้ที่มีเกียรติในหมู่พวกเรา ใคร ที่เป็นคนอาซาน รอมฎอน อยู่ไหนอ่ะในรอมฎอน ฮะ ในรอมฎอนไปไหนอ่ะ ยังอยู่อ่ะมานี่นี่มานี่นี่ในรอมฎอน นี่เป็นบุคคลที่ได้รับเกียรติ แต่ แน่แน่ คนนี้คือรอมฎอนนะครับแต่แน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 ่ แต่ชื่ออะไรครับ
รอมฎอน
นามสกุลอะไร
สุขสวัย
ใครส่งเข้าประกวด ค่ายไหนส่งเข้าประกวด ไม่มี รอมฎอนอายุเท่าไหร่
12
รอมฎอนอายุ12สมัครใจอาจารย์เองหรือว่าครูเขาใช้
อาจารย์เอง
อาจารย์เอง แปลว่าเราเข้าใจว่าเรามีเสียงเพราะเสียงจังหวะ ใช่ ส่งตัวเอง แปลว่าในค่ายนี้ไม่มีใครเสียงดีกันบ้างแล้วนบีบอกว่าเวลาที่เรา ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงอาซาน อิลาซามิอะตุมุนนิดา เมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้ยินเสียงอาซาน ฟะกูลูพวกเจ้าทั้งหลายจงกล่าว ง่วงกันนะง่วงกันนะ พวกเจ้าทั้งหลายจงกล่าวคนที่ได้ยินเสียงอาซานนะฟะกูลูมิสลมายะกูลุลมุอัซซิน จงกล่าวเหมือนอย่างที่มุอัซซินเขากล่าว อ้าวเมื่อกี้รอมฎอนอาจารย์ว่าไงลองดิข้อแรก อ้าว ข้อแรกอาจารย์ยังไงเนี่ยคนเสียงดีก็ได้ ตัวเอง ท่อนสุดท้ายว่าไงท่อนสุดท้าย ไม่ได้ซะแล้ว ว่าไม่ได้ซะแล้วนบีบอกพวกเจ้าทั้งหลายจงกล่าวเหมือนอย่างที่มุอัซซินเขากล่าว โอ้โห พวกเรานี่พอจะยุ่งเลย เพราะรอมฎอนเนาะ อัลลอฮ์ แล้วพวกเราต้องทำยังไงเนี่ย พอรอมฎอนว่าอาจารย์โอ้โหพวกเราก็ต้องโอ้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  คำว่าอัลลอฮ์ ชะดะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะ อัชฮะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ คำว่าอัลลอฮ์กลายเป็นโอ้โอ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  ผิดคำไปเลย ผิดความหมายไปเลย เพราะงั้นเสียงดีอย่าลีลาเยอะ เข้าใจแล้วรอมฎอน เสียงดีอะไรอะไรอะไรยอมรับได้รอมฎอนบอกไม่มีใครเสียงแจ๋วกว่าฉันอะไร ฉันเลยอาสาเสียงดี